เขาสะอาดมากเลย นี่ค่ะ ยังใหญ่อะ เนี่ยโหหนา ดอกหนาดีจังเลย โอ้โหสวยงาม นี่ค่ะ ตรงนู้นอีก สวยๆทั้งนั้นเลยอะ โอ้โห โอ้จะเหยียบเลยเกือบจะเหยียบซะไหมล่ะ เหยียบเลยเสียดายเลยนะเนี่ย แต่อันนี้เขาเละไปหน่อยค่ะ เราไม่เอานะคะ เราจะเอาอันที่ดีๆ อันนี้สิคะโอ้โหสวยงามค่ะ <laughs> โอ้ย เราไปตัดขากัน โอ้ โอ้โห ถ้าไปถึงมือลูกค้าดอกอย่างนี้นะ เพื่อนๆจ๋า สุดยอดอะ ป้าก็จะพยายามถนอมที่สุดละ ให้มันเป็น ดอกไปอย่างเงี้ย โอ้ย สุดยอดค่ะ ยังไม่จบค่ะ ป่านี้ ยังไม่จบนะคะ นี่ค่ะจุดนี้ ข้างบนนู้นก็มีอีกนะคะ เนี่ยป้าชอบดอกอย่างเงี้ย คนกินชอบค่ะ บนค่ะ โอ้สวย ไก่ขาส้มค่ะ จะรอดหนอนไหมอ่ะ เขากำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ย กำลังขึ้นเต็มเลย ปีที่แล้วป้าก็มาเก็บตรงนี้แหละ จะได้บ่เนาะ ดอกเล็กดอกน้อยเนี่ย ไก่ค่ะ โอ้ย มุตมิ มาเที่ยวหน้าก็คงจะใหญ่แล้วค่ะเนี่ย แต่เขาจะมีหนอนไหมล่ะ หนอนอะ สำคัญตรงหนอนละค่ะ ตรงนู้นอีกค่ะเดี๋ยวไปดูกัน ฮึบ ดูสิคะ ดอกน้อยใช่ ค่ะ ถ้าเขาอยู่ทางบนๆอย่างเงี้ย เขาก็จะอุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ยจับเห็ดตกใจนึกว่า นิ่มๆเย็นๆเหมือนพี่ทากอ่ะ โอนต้นเลย ข้างบนนู้นอีกดอกค่ะ ไปกันถ้าทางจะรอดหนอนค่ะสีสัน ข้างบนนู้นอีกค่ะ ตะงาดเลยนะจ๊ะ ดูค่ะ ตะงาดตะกลางตา โอ้โห เจอหนอนแล้วก็ปาดลึกๆแล้วค่ะตอนแรกก็เกาอยู่หรอก โอ้ สีเขางาม วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง แบ่งกันจ้า โอ้โห หัวสวยมากเลยอะ เจอผึ้งหวานอีกละ แข็งกึกเลยเนี่ย ตอนนี้เราจะเก็บ เห็ดเหลืองกันแล้วจ้ามาเจอจุดเห็ดเหลืองกันแล้วนะจ๊ะ เจอแล้วก็เก็บอันนั้นจ้ะ นู่นนะข้างบนนู่นนะเป็นแถวเป็นแนวเลยไปกัน จะเห็ดหนังไก่ค่ะ โอ้โหดีจัง เห็ดหนังไก่เห็ดเหลืองเห็ด เก็บสิคะ นี่ค่ะเห็ด หนังไก่ทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้โหเราโชคดีมากเลย ที่ได้หนังไก่ อย่านอนอย่ากินเลยนะจ๊ะ เขาจะได้มีเห็ดอย่างอื่นบ้าง ไม่ใช่ได้แต่เห็ดอันนี้โอ้โหกำลังขึ้นเต็มค่ะ กำลังขึ้นอยู่ค่ะอันนี้เจอเห็ด แค่ละ หนึ่งดอก เอาไปให้เขา เห็ดแคมล้าไม่ค่อยรอดหนอนค่ะ อุ้ยเห็นไหมแตกเลย เอามีดแซะเอาละ ต้องเอามีดแซะเอาไม่งั้นแตกหมด เขาเปราะบางมากค่ะ วางเป้ก่อนเลยอะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาถ่วงที่มันชันค่ะ หนังไก่นะคะเนี่ย หนังไก่สีส้มค่ะ ป้าคิดว่าเพื่อนๆที่ไทยก็คงจะรู้หมดทุกเห็ดแล้วล่ะ เพราะว่าเวลาดูคลิปอะ เขาก็จะบรรยายว่าอันนี้เห็ดอะไร ดอกเล็กๆก็ขึ้นเต็มเลย พุธหน้ามาก็คงจะได้นะเนี่ยดอกเล็กๆเนี่ย โอ้โหขึ้นวิบากมากอะ ขึ้นอย่างวิบากเลยอะ นี่ค่ะ ภาวนาอย่าให้หนอนกินก็แล้วกัน ขาใหญ่ดีค่ะ ได้เห็ดอื่นไปให้เขาบ้างอาจจะดี ให้แต่เห็ดเหลืองก็ไม่ได้เห็ดรวมให้เขา โอ้ยปวดเอว เห็ดเหลืองนะคะ ไม่ทราบว่าอะไรมาโดนเขา โอ้ย โอ้ยเอวป้า ก้มก็ไม่ไหวนะคะ 62นะคะ เวลามันผ่านไปเร็วเนาะ บางทีนึกๆไปก็ใจหายเหมือนกันนะว่าโอ๊ย เหลือเวลาอีกกี่ปีเนาะ แต่เราก็โชคดีอยู่มาถึง60ค่ะ